เนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ยในพุ่มอ่ะ
วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ผมแม่งมาเยอะว่ะ
ชาร์จพี่ดิ
ตายเหมือนกัน
ต้นไม้เลยใครวิ่งเข้าต้นไม้เลยเร็ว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 
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
เฮ้ยมันถึกมากเลย
ตายตาย
แตก
ขอชุดได้ไหมไม่มีชุดเลยเดี๋ยวเอาคืนให้
ไอ้เสื้อขาวมันถึกมากอ่ะ
เฮ้ยดิสเลยไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวอ่ะเจออย่างงี้อ่ะ เหมือนอมตะเลยสัส
เดี๋ยวพี่เอาชุดให้
อยู่หน้าใครอ่ะ
เมื่อกี้ G36 ตีแม็กนะเฮียยิงแม่งไม่ตาย
ยังไม่มี
ถอยก่อนนี่เหี้ยถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหว
นอกจากจะลงมาอีกรอบนึงแล้วไปดิสไกลๆมาหน่อย
มันอยู่หินริมน้ำเนี่ยทางซ้ายเนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่กันไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ย
ยาหมดยาหมดแป๊บนึง
รีบไปพี่หญิงให้
มันดูดปืนแล้วยิงมันดิ ตายตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนทิ้ง
โอ้โห หลังโดนว่ะ